ส่องคอสตูมลิซ่าบนเวที Coachella สวยแซ่บสู้แสงไม่จมแดนเซอร์ สร้างความประทับใจและกวาดคำชื่นชมจากแฟนๆทั่วโลกได้อย่างล้นหลามกันเลยทีเดียว หลังจากที่สี่สาว แบล็คพิงค์ จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ขนเพลงฮิตเพลงดังมากมายไปโชว์ performance ในงานเทศกาลดนตรีระดับโลก Coachella สองพันยี่สิบสาม โดยเฉพาะลิซ่าแบล็คพิงค์ที่งานนี้เธอทั้งร้องทั้งเต้นจัดเต็มในเพลงโซโล่เดี่ยว Money จนเป็นกระแสฮือฮาไวรัลในทวิตเตอร์ทั้งชื่อทั้งแฮชแท็กที่เกี่ยวกับลิซ่าติดเทรนด์หมด ยอดทวิตรวมหลายล้านชาวต่างชาติชมลิซ่ากันสนั่น และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เช่นกันคือ costume ที่เธอเลือกใส่ บอกเลยว่าไม่จมไม่หายไม่ตายแดนเซอร์ฝรั่ง ลิซ่ามาในลุคที่ fierce เลือกใส่เสื้อ bodysuit metallic ตัวในจากแบรนด์มูเลอร์ และทับด้วยชุดงานสั่งตัดพิเศษจากแบรนด์ยูเอกี้ฉี Fall Winter สองพันยี่สิบสอง ซึ่งชุดนี้ช่วยส่งให้ลิซ่าดูแซ่บขึ้น มีน้ำมีนวลขึ้นมากสู้แดนเซอร์ต่างชาติได้ไม่แผ่ว